แสนศึกจอดรถ และบอกให้ประกายรัศมีลงไปก่อน พอร่างของหญิงสาวก้าวถึงพื้น พร้อมกระแทกประตูปิด รถของเขาก็ถอยกลับออกประตูไปอย่างรวดเร็ว เขากลับโรงแรมโดยไม่บอกกล่าวใครทั้งสิ้น คล้ายมาส่งหญิงสาวกลับที่พัก แล้วหมดหน้าที่ทันที ทำเอาประกายรัศมียืนเซ่อไปเลย ไปทัศนาจรโรงแรมมาหรือ ไอ้หยามถามอย่างดูหมิ่น ประกายรัศมีผวา เพราะนึกไม่ถึงว่าเขาจะบังอาจถึงเพียงนี้ ทัศนาจรโรงแรม หมายความว่ายังไง ประกายรัศมีถามเสียงเขียว เที่ยวชมโรงแรมคงสนุกมาก ไอ้หยามยิ้มเย้ย ทำไมคุณหยาบคายอย่างนี้ฮะ คุณกล้าดูถูกหมีถึงอย่างนี้เชียวหรือ หญิงสาวขึ้นเสียงเพราะโกรธจัด ผู้หญิงไปไหนไปไหนกับผู้ชายในยามวิกาลจะให้ชาวบ้านเขาเข้าใจว่ายังไง หนักอะไรคุณด้วยล่ะฉันจะไปไหนยังไงเมื่อไหร่ งั้นก็แล้วไปสิ ยืนแจ๋นๆอยู่ทำไม เกือบถลันเข้าตบหน้าแต่แล้วกลับวิ่งลัดสนามกลับขึ้นเรือนพัก เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประกายรัศมีรู้สึกสะเทือนใจในการกระทำของสยาม เธอทุ่มตัวลงบนที่นอน แล้วซบหน้าร้องไห้ ความรักในตัวชายหนุ่มซึ่งฟักตัวขึ้นมาเงียบๆกระเจิงหายไป มีแต่ความโกรธความเกลียด และเจ็บแค้นพล่านอยู่ในความรู้สึก เขาไม่ทำตัวให้น่ารัก ไม่ว่าสักคำ เพราะเห็นใจว่ากำลังยุ่งเรื่องแม่ แต่การพูดดูหมิ่นให้เจ็บใจ เธอทนไม่ไหว ร้องไห้เสียน้ำใจ แล้วลุกขึ้นนั่งครุ่นคิด คนเรา ลงไม่ให้เกียรติกันเสียแล้วจะอยู่ไปทำไม กลับบ้านลำปางดีกว่า ไปบอกแม่ให้เลิกคิดเป็นทองแผ่นเดียวกันกับตระกูลศรีหราชเสีย เมื่อเขาไม่รักเราเรื่องอะไรเราจะหงอ คนรักเรายังมี ประกายรัศมีนึกในใจ นึกถึงไกล ไกลเป็นชายหนุ่มน่ารัก เขาไม่เคยทำอะไรให้เธอช้ำใจเลย เอาใจสารพัดอย่าง แต่เธอไม่ได้นึกรักเขา เพราะหัวใจของเธอตกเป็นทาสรักไอ้หยามอย่างเงียบๆมานานแล้ว เธอคิดตามประสาผู้หญิงว่า ในภาวะสังคมอย่างนี้มีอันตรายทุกหนทุกแห่ง การมีคู่ชีวิตอย่างไอ้หยามเป็นความปลอดภัยที่สุด บัดนี้เธอแน่ใจแล้วว่า เธอคิดหวังลมๆแล้งๆ เขาไม่ได้ทำตัวเป็นที่พึ่งพิงของเธอเลย จงรักคนที่รักเราดีกว่า ประกายรัศมี นึกไปถึงอคติของคนแพ้ ซึ่งให้ความอบอุ่นแก่คนแพ้มานักต่อนักแล้ว เพราะคนที่เขารักเรา เอาใจใส่เราสารพัด ไม่เหมือนคนที่เรารักเขาไม่เคยเอาใจเราเลย แผ่นดินไม่ไหลเท่าใบพุทรา ประกายรัศมีเหม็มปากด้วยมานะทิฐิ หญิงสาวจัดเสื้อผ้าลงกระเป๋า คิดว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป เธอมาอยู่บ้านศรีหราชตามคำแนะนำของแม่ เพื่อช่วยดูแลบ้านในยามฉุกละหุกวุ่นวาย จนกว่าจะได้ตัววันทิพย์กลับคืนมา บัดนี้การเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ไม่ปรากฏท่าทีว่าวันทิพย์จะกลับบ้าน ถามว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญนัก สำคัญตรงไอ้หยามไม่ให้เกียรติเธอเลย นอกจากไม่เอาใจใส่แล้วยังพูดให้เจ็บช้ำใจอีก ขืนอยู่ไปเหมือนเธอสิ้นคิด เป็นผู้หญิงไร้ค่า กลับไปอยู่บ้านช่วยแม่ทำงานดีกว่า ประกายรัศมีนอนคิดจนกระทั่งหลับไป วันใหม่ ไอ้หยามขุ่นใจ และแคลงใจตั้งแต่เมื่อคืน ทำให้ตื่นแต่เช้า หมายใจว่าจะซักไสเอาความจริงจากประกายรัศมี ว่าไปไหน และไปทำไมกับแสนศึกในยามวิกาล เขารู้สึกแปลกใจ ประกายรัศมีไม่ลงมาดูแลแม่บ้านและคนครัวให้ทำงานเหมือนทุกวัน กระทั่งสาย เห็นคนรับใช้ประจำเรือนพักของประกายรัศมี ขนข้าวของลงไปใส่รถของประกายรัศมี จึงเรียกมาถาม ขนของเจ้าหมีไปไหน เจ้าบอกว่าจะกลับบ้านค่ะ คนรับใช้ตอบ เจ้าหมีจะกลับบ้าน เขาขมวดคิ้ว ค่ะ ให้ขนของมาใส่รถ เจ้าจะไปลาพ่อเลี้ยง แล้วจะไปเลย เดี๋ยวนี้เจ้าหมีอยู่ไหน อยู่ในห้องค่ะกำลังแต่งตัว ไม่ต้องขน ฉันจะไปพูดกับเจ้าเอง พูดจบ ไอ้หยามก็เดินลิ้วตรงไปยังเรือนพักของเจ้าประกายรัศมี และอย่างคนเอาแต่ใจตัว เขาเปิดประตูผางเข้าไปโดยไม่ให้เสียง ปรากฏว่าเจ้าประกายรัศมีกำลังอยู่ในชุดในทั้งชุด เสื้อยกทรงซับในบางแจ๋วนั่งอยู่หน้ากระจกแต้มลิปสติกตกแต่งริมปาก หญิงสาวมองเห็นทางกระจก ยกมือขึ้นทาบอกอย่างตระหนก ไอ้หยามรีบกระชากประตูปิดโครม และยืนเซ่ออยู่หน้าห้องนั้นเอง ผิวเนียนละเอียดของประกายรัศมีติดตา อะไรไม่สำคัญเท่าเขาสำนึกว่า ตัวเองได้แสดงมารยาททรามให้หญิงสาวเห็น และเดาว่าที่ประกายรัศมีขนของเตรียมกลับบ้านคราวนี้ คงเนื่องมาจากคำพูดของเขาเมื่อคืนนี้เอง เขาทำไปด้วยอารมณ์หึงหวง และบัดนี้ได้สำนึกว่าตัวเองทำอะไรกุยกุยไม่เหมาะไม่ควร รวมทั้งการเปิดห้องพักของหญิงสาวเข้าไปโดยไม่ให้สัญญาณด้วย คนไม่มีการศึกษาและไม่เคยพบแสงสีอารยะเท่านั้นที่จะทำอย่างนี้ เขาตำหนิตัวเอง เกิดความละอายจนเกือบล้มความตั้งใจจะพบหญิงสาว แต่ความจำเป็นทำให้เขาระงับจิตใจซึ่งกำลังฟุ้งซ่าน เคาะประตูให้สัญญาณเพื่อขออนุญาตจากหญิงสาว แต่เห็นเงียบอยู่จึงเคาะประตูอีก รออยู่อึดใจหนึ่ง ประตูจึงเปิดออก หญิงสาวยื่นใบหน้าออกมา พอพบร่างเขายืนอยู่ก็รีบปิดเสีย เสียงประตูกระแทกปิดดังสนั่น ไม่มีใครบอกไอ้หยาม นี่คือการปิดประตูใส่หน้า สำนึกบอกเขาเอง และเขารู้ว่า หญิงสาวทำไปอย่างไม่เกรงใจเขาเลยจนนิดเดียว อึดใจใหญ่ๆที่เขาคิดจะทำอย่างไรดีแล้วเขายกมือขึ้นเคาะประตู พร้อมกับเปิดประตูเข้าไป หญิงสาวยืนเด่นอยู่กลางห้อง ยืดอกเชิดหน้า ดวงตาที่ทอดมาสบกับเขากระด้าง และไหวตัวอย่างเห็นได้ชัด ขอโทษที่ผมทำอะไรบ้าๆไปโดยไม่คิด ไอ้หยามกล่าวขรึมๆดูเหมือนเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เขากล่าวคำขอโทษคน หญิงสาวไม่ตอบ มองจ้องหน้าชายหนุ่มตาไม่กระพริบ เขาพูดต่อไปว่า ผมไม่มีเจตนาอะไร เห็นเด็กบอกว่าคุณจะกลับลำปางเลยรีบมาหา ไม่ทันนึกว่าคุณยังแต่งตัวไม่เรียบร้อย ใบหน้าหญิงสาวแดงเลือขึ้นด้วยความรู้สึกอาย แต่ริมฝีปากยังเหม็มปิดสนิท คุณคิดยังไงถึงจะกลับบ้าน เพราะคำพูดบ้าๆของผมเมื่อคืนนี้หรือ หญิงสาวไม่ตอบและไม่เปลี่ยนอิริยาบถ เป็นครั้งแรกที่ไอ้หยามรู้สึกตัวเองว่าเป็น มือไม้เกะกะเหมือนวางไม่ถูกที่ เขายิ้มเลี่ยลาดกล่าวกระอึกกระอัก ที่จริงผมไม่มีเจตนาอะไร เห็นคุณไปเที่ยวกลางคืน มันไม่ค่อยจะเหมาะ เลยนึกบ้าอะไรก็ไม่รู้ถึงได้พูดออกไปอย่างนั้น หากทำให้เจ้าไม่พอใจ ผมก็ขอโทษ อย่าถือโทษผมเลย จิตใจผมกำลังไม่สบาย ท่าทางเปิ่นเทินและซุ้มเสียงบอกความรู้สึกผิด ทำให้หญิงสาวใจอ่อน เพราะการกล่าวคำขอโทษครั้งที่สอง แสดงว่า สยามได้คิดอะไรควรไม่ควร จะว่าไปแล้วเขาไม่เคยขอโทษใครอย่างที่ขอโทษเธอในขณะนี้ หญิงสาวเปิดปากพูดด้วยน้ำเสียงกระด้างและแข็งกร้าวว่า คุณดูถูกฉันมากนะคุณสยาม ถามจริงๆคุณเห็นคนอย่างดิฉันเป็นกะลีโซโซหรือยังไง คำถามประโยคหลังออกจะร้อนแรงอยู่มาก และไม่นึกว่าผู้หญิงอย่างประกายรัศมี จะกล้าพูดเต็มปากเต็มคำ เขาจึงตะลึงไป คุณบอกดิฉันสักคำ คุณเห็นคนอย่างดิฉันโทรมและสิ้นไหล ใช่ไหม เปล่า ผมเกิดความรู้สึกวูบหนึ่งและพูดออกไป ไม่มีเจตนาจะดูถูกคุณเลยจนนิดเดียว ดิฉันไม่เชื่อหรอก คุณทำอย่างนี้มาหลายหนแล้ว ทั้งๆที่ดิฉันไม่เคยทำอะไรให้คุณเดือดร้อนเลย คิดแต่จะหาทางช่วยคุณ ผมไม่ได้ว่าอะไร รู้สึกขอบคุณอยู่แต่ไม่ได้พูด เพราะถ้าไม่ได้คุณดูแลบ้าน ป่านนี้คงจะวุ่นวายกันไปใหญ่ เพราะงั้นคุณจะถือสาผมเลย ดิฉันตัดสินใจเสร็จแล้วจะกลับบ้าน ผมขอร้องอย่าเพิ่งกลับเลย พรุ่งนี้จะไม่มีใครอยู่บ้าน ผมกับพ่อจะต้องไปรับแม่ตามนัด แม่บ้านกับพวกคนใช้คงดูแลได้หรอก ไม่มีหรือไม่ก็ให้คุณแสนศึกรับเอาคุณโอบอ้อมมาดูแลแทนก็ได้ เพราะในไม่ช้าคุณโอบอ้อมจะต้องมาอยู่บ้านนี้อยู่แล้ว ไอ้หยามตาลุก ทั้งฉงนและสงสัย หน้านิ้วคิ้วขมวด ผมไม่เข้าใจ ทำไมโอบอ้อมจะต้องมาอยู่บ้านนี้ อ้าว ก็โอบอ้อมเป็นแฟนของคุณแสนศึก ให้มาเฝ้าบ้านดีกว่าคนอื่นไม่ใช่หรือ คนอื่นน่ะได้ แต่คนอย่างโอบอ้อมมาอยู่ไม่ได้ แต่คุณจะถามว่าเพราะอะไร เขาเป็นแฟนของแสนศึกพี่ชายคุณนะ ผมไม่ทราบแต่ผมอยู่ไม่ได้แน่ คนเดียวจะเฝ้าบ้านนี้ได้คือคุณ ทำไมล่ะ ทำไมจะต้องเป็นดิฉัน อย่าดิฉันดิฉันหน่อยเลยผมชักโมโหขึ้นมาอีกแล้วนะ ผมโมโหแล้วมันยังไม่อยู่เสียด้วย เสียงของเขาเครียด ท่าทางขมึงเขม็งตาลุกดุดัน หญิงสาวยิ้มเย็นๆ เดินไปหยิบกระเป๋าถือขึ้นคล้องแขน นึกในใจว่าเขายังเอาแต่ใจตัวเองไม่ฟังเสียงใครเลยอย่างนี้ อยู่ไปก็จะเกิดรำคาญใจไม่มีที่สิ้นสุด กลับบ้านลำปางดีกว่า คุณจะไปไหน ไอ้หยามขวางหน้าถามเสียงห้วน กลับบ้าน หญิงสาวตอบสั้นๆไม่ยอมหลบตาดุๆของเขา ผมพูดกับคุณไม่รู้เรื่องหรือ รู้ แล้วทำไมถึงจะกลับ บ้านดิฉันอยู่ลำปาง ทิ้งบ้านมานานแล้ว ห่วงแม่ห่วงบ้าน ผมขอร้องให้คุณอยู่ที่นี่ก่อน ดิฉันตัดสินใจเสร็จแล้วเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก ไอ้หยามขมวดคิ้วจนเป็นร่องลึก ดิฉันมาที่นี่โดยไม่มีใครเชื้อเชิญ เมื่อจะกลับก็ต้องกลับตามใจตัวเอง คุณทำอะไรยังตามใจตัวเองได้ ดิฉันต้องตามใจตัวเองได้เหมือนกัน ดิฉันไม่ใช่ทาสใคร คุณพูดอย่างนี้กับไอ้หยามหรือ ไอ้ไหนดิฉันก็พูดได้ทั้งนั้นแหละ ใครจะมาเป็นเจ้าหัวใจของดิฉันไม่ได้ ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องผมอาจจะบ้าขึ้นมาแล้วจะโทษผม ก็เชิญถ้าคิดว่าดิฉันเป็นทาสในเรือนเบี้ย ไอ้หยามขยับมือ แล้วขยุ่มเกาะกันใบแน่น ปากเหม็มสนิท หญิงสาวมองเห็นเหมือนกัน และรู้สึกว่าเขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง แต่เธอไม่แสดงอาการรู้สึกกลัวแม้แต่น้อย กลับพูดว่า คุณหมดธุระแล้วก็หลีกดิฉันจะไปลาคุณลุง เดี๋ยวคุณลุงจะออกจากบ้านไปทำงานเสียก่อน ผมขอร้องอย่าไปเลย ไอ้หยามพูด พร้อมกันระบายลมที่อัดแน่นออกทางปากดังเฮือก บ้านฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ และก็ไม่ได้สิ้นหลายหมายตอกด้วย ประกายรัศมีเสียงเคลือด้วยความหน่อยใจ ผมทราบ คุณมาที่นี่ด้วยความเสียสละส่วนตัว และไม่เคยสบายใจเลย มีแต่เรื่องกลุ้มและกลุ้ม ช่างเถอะ กลุ้มหรือไม่กลุ้มฉันไม่เคยบน ก็นี่แหละเป็นความดีของเจ้า ฉันไม่ดีหรอก ฉันมันแรดมาหาผู้ชายเอง หญิงสาวกระแทกเสียง เน่ ดูพูดเข้าสิเอาภาษาอะไรมาพูดฟังไม่ได้เลย ฟังไม่ได้ใครจ้างให้ฟัง หลีก ฉันจะไปพบคุณลุง ไม่หลีก รับปากก่อนจะไม่กลับจนกว่าผมจะได้แม่กลับคืนมาแล้ว ฉันไม่รับอะไรใครทั้งนั้น พอกันที ฉันเป็นขี้ปากคุณพอแล้ว ผมขอโทษแล้วผมสารภาพแล้ว ไอ้หยามพูดล่าก้าม มันเรื่องของคุณ รับหรือไม่รับสารภาพหรือไม่สารภาพก็อย่างเก่า พอโมโหขึ้นมาด่าคนไม่มองหน้า โธ่แม่คุณทูลหัว อย่าถือโทษโกรธผมเลย ผมอารมณ์เสียเรื่องแม่ ผมบอกคุณแล้ว ใจจริงผมรู้สึกขอบคุณคุณที่สุด ที่จริงเรื่องจะไม่ยุ่งเท่าไหร่ถ้าพวกนั้นจะยอมรับเงินจากแสนศึก นี่มันไม่ยอม มันให้ผมกับพ่อเอาเงินไปจ่าย แล้วแสนศึกก็ไม่ได้อยู่บ้านไปอยู่เสียที่โรงแรม เพราะใครล่ะ ผมนะสิ ผมเป็นตัวยุ่งคนเดียว คุณอย่าประชดตัวเองเลย ทุกอย่างในบ้านนี้คุณเป็นใหญ่ คุณลุงและคุณแสนศึกต่างกลัวคุณทั้งนั้น คุณจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครกล้าแตะต้อง แล้วฉันจะมีความหมายอะไร มีความหมายถ้าคุณไม่กลับบ้านวันนี้ ใช่เป็นหมาเฝ้าบ้านให้คุณ พอคุณกลับมาก็ถูกไล่ตะเพิดอีก ประกายรัศมีระบายความอัดอั้นตันใจอย่างไม่ยั้ง ท่าทางไม่เกรงอกเกรงใจไอ้หยามจนนิดเดียว ซุ้มเสียงแข็งกระด้าง และเชิดหน้าอย่างไหวตัว ไอ้หยามหน้าเศร้าหมอง พูดเสียงต่ำๆเกิดเป็นผมนี่มีกรรมแท้ๆไม่มีใครชอบหน้าเลย แม่แก่นโน่นไงล่ะมีทุกข์ร้อนอะไรก็วิ่งไปปรับทุกข์กับแม่แก่น เชิญไปรับมาเฝ้าบ้านเสียสิ ต่อไปนี้จะมีความสุข แก่นกับผมเป็นเพื่อนกัน เขาเป็นคนอื่นไม่เหมือนเจ้ากับผมหรอก ไม่เหมือนยังไง เจ้ากับผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยสนิทสนมหรือไว้วางใจกันเลย ไม่เหมือนไอ้แก่นหรอก ฉันรู้ตื้นลึกหนาบางหมด หลีกฉันจะไป อยากมีเรื่องก็ลองไปดูไม่อายคนทางบ้านอย่านับถือไอ้หยาม คุณจะทำไมฉัน อย่ามาทำพูดขู่นะ หลีกไป ถ้าคุณเดินออกจากห้องนี้ผมจะกอดคุณ บ้า หญิงสาวแผดเสียงโกรธหน้าแดง ไม่กอดเฉยๆจูบเอาด้วย พูดจบก็ขยับท่าทางเตรียมกอด ประกายรัศมีถอยกลูดหลองลั่น อย่าทำอะไรบ้าๆนะ ฉันหลองขับบ้านเชียว หญิงสาวหลอง กิริยาลนลาน ผมบอกแล้วไงถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะต้องอายคนทั้งบ้าน หลองก็หลองสิ ผมจะไปว่าอะไร เอาไม่เชื่อคุณไป พูดจบ ไอ้หยามหลีกทางให้ ตาจ้องมองสบตานิ่ง และประกายรัศมีเองก็ยืนนิ่งขึง ตอนนี้ผมเป็นบ้าแล้วจะบ้าให้ถึงขนาด ไม่เชื่อคุณก้าวออกจากห้อง ผมจะไล่กวดลงไปจนถึงสนามหญ้า แล้วจะปล้ำจูบ ไอ้หยามยิ้มเย็นเยือกอย่างน่ากลัว ประกายรัศมีแขนใจและเจ็บใจในคำพูดของเขาจนตาแดงฉ่ำหญิงสาวเข้าใจว่าไอ้หยามดูหมิ่นน้ำใจเหลือเกิน เห็นเธอไม่มีค่า จึงพูดอะไรเอาตามใจชอบ ไม่มีเกรงใจเลยจนนิดเดียว ถ้าคุณไม่ออกจากห้องนี้ก็ไม่มีเรื่อง เดี๋ยวผมจะกลับมาอีก ไอ้หยามพูดกับหญิงสาว ก่อนจะก้าวออกจากห้องไปอย่างผลุนผัน เขาไปเรียกเด็กรับใช้ให้ขนกระเป๋ากลับคืนเข้าไปในห้องประกายรัศมี และพอเด็กสาวกลับออกไปแล้วจึงบอกเจ้าของห้องเสียงต่ำๆจัดเข้าที่คืนเสีย ประกายรัศมีนั่งหันหลังให้ ไม่ยอมปริปากตอบ ไอ้หยามเดินไปชะโงกมองหน้า เห็นหญิงสาวน้ำตาคลอเต็มเบ้าตาก็ตกใจหนัก ร้องอึงขึ้น เจ้าร้องไห้ทำไม ประกายรัศมีไม่ตอบ ผมจีเอานะถ้าไม่พูด ประกายรัศมีดึงผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตา ไม่พูด และไม่มองหน้าเขา เนะไม่ยอมพูดอีก ผมหอมแก้มนะเอา หญิงสาวไม่สนใจ ทำหูทวนลม ไอ้หยามหน้าเสีย หันลีหันขวาง แล้วชะโงกหน้าพูดเสียงกระซิบ ผมหอมแก้มจริงๆนะถ้าเจ้าไม่ยอมพูดกับผม ประกายรัศมีซับน้ำตาเป็นครั้งสุดท้าย นั่งเม้มปาก มือบิดผ้าเช็ดหน้าจนเป็นเกลียว ไอ้หยามยิ้มถูมือ พลางพูดว่า ไม่พูดกับผมผมหอมแก้มแน่ตาหนี หญิงสาวเฉย และเขาทำตามคำพูด หอมตรงติ่งหู พริบตานั่นเองฝ่ามือของประกายรัศมีฟาดฉาดเข้าเต็มแก้ม ไอ้หยามหน้าพลิกตามแรงมือ จบตอนที่แปดสิบสามแล้วนะครับ ปวดกรามปวดขากันไกลคอแหบคอแห้งหมดแล้วนะครับ อัดวันละสามตอน ยอดไลค์ยังไม่กระเตื้องเลยนะฮะ ขอพันไลค์ครับ พันไลค์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ